บาทนะคะ แล้วก็ ท่านผอ.นพพรนินผาย แพทย์หญิงจำเนียนวันทองอีก หนึ่งพัน บาทค่ะ หลักการมีอีก สองพัน บาทคือจากท่านสสนรากรเมืองเมืองรักค่ะแล้วก็สจนะสจเก๋กล่อมจิตนาเมืองรัก นอกจากที่ผ่านมานี่ก็ยังสิมีหน่วยงานอื่นเพิ่นมาอีกอยู่เนาะแม่ก็สิเป็นหน่วยงานของท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยก็สิมาสมทบอีก สี่พัน บาทอยู่ อ่าแล้วก็สิมีหน่วยงานของท่านนายกเพิ่นคือการที่บริหาร เพราะว่าอันนี้ขาดบ่ได้เลยนะคะท่านนายกนี่เพิ่นกะ ซอยในทุกเรื่องนั่นแหละเนาะงานนี้จะมีได้เพราะฉะนั้นก็ เอารบกวนอีกรอบนึงแม่ขอเสียงปรบมือให้ทุกหน่วยงานด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ปีหน้าเอาอีกกี่บ่แม่ว่าสั่นเอา
ขอช้อนหน่อยนะลูก ได้เวลาอาหารเที่ยงพี่น้อง อาหารเที่ยงเฮามื้อนี้ได้หยังกินน้อจ้ะ
ลาบหมู
ลาบหมู ลาบหมูอ่อมหวายตำบักหุ่งอาหารอีสานบ้านเฮา กินข้าวตุ้มโฮมกันอีกแล้วพี่น้อง กินข้าวนำกันหลายๆคนกินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง เอานั่งเลยจ้ะนั่งเลย ยายเหลียวเด้ โอ้พุ่นนั่งพุ่น อ่าข้าวมาจ้ะ กับข้าวมื้อนี้มีลาบหมูมีอ่อมหวาย มีตำบักหุ่งพี่น้อง กับข้าวเหนียวคือเก่าล่ะ ทางนี้บ้านได้ข้าว ทางทางนี้ข้าว จ้า จ้า มากินข้าวโฮมกันมันจั่งแซ่บเนาะ จ้าเอาเลยจ้าเอาเลย
แล้วมันกินง่ายดอกจาน
กินกับหยังก็แซ่บกันกินหลายคน นี่ ผักบ้านเฮาผักยอดกอก ผักเอ่อผักเม็ก กินกับลาบหมู
แม่แซ่บ
แซ่บ
ถ้ากันในพักหยังนี่
จ้ะ อันนี้ผักอันอ่า
ยอดบักเพียง
เพียงกินอัน เป็นยอด
โอ้ยอดบักตูม
ยอดตุ่มซาอู
อ่ะบักตูมซาอุ
ยอดบักตูมเออตูมห้าหู
เอออันนี้ยอดตูมซาอุ
ยาก
แซ่บเด้เคยกินบ่อ้ว
เคยกินแต่ว่าบ่จักซื้อแม่
อ๋อ ใบยอดตูมซาอุ รสชาติมันสิฝาดฝาดมันมัน
ในร้านลาบ ในร้านลาบกิน
อ๋อแม่นจ้ะกินกับลาบเนี่ยมันถือกัน
บ่ค่ะ สิมื้อทงก็หลายแล้ว
ร้านลาบบ้านเฮาก็สิมีเป็นประจำเลยเนาะ อืมเสียมันเข้ากัน กินกับก้อยกุ้งแห้งคักเด้
โอ้ยแม่นหยัง
ก้อยกุ้งสดนี่คัก เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดผ้าพี่น้อง <laughs> จ้าสอทอเพิ่นมาถามว่าเอาพิเศษบ่ตำบักหุ่งว่าซั่น
แซ่บอยู่จ้า
ตำเผ็ดพี่น้อง
พอดีลูกข่อยไป
อืม
เก็บเห็ด
แต่ว่านี่ก็เผ็ดแล้วล่ะวะเนาะตำเผ็ดอยู่ ปกตินี่เพิ่นก็สิตำบ่เผ็ดปานใดเพิ่นตำใส่ แบบสากลนะคันเผ็ดหลายก็กินบ่ได้
อ้าวสิมาบัดสดอีก
มันมีแต่ผู้เฒ่า มันมีแต่สาวซ้ำน้อย
อ้าวบัดสดอีก
แม่นมีแต่สาวส่ำน้อยกิน
สาวซ้ำน้อย
เป็นจั่งใดจ้า
แซ่บ
แซ่บกินคือกันจ้ะกินคือกันจ้ะ
แซ่บแซ่บตำบักหุ่ง
จ้ะตำบักหุ่งก็แซ่บลาบหมูก็แซ่บเนาะ
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
อันนี้แห้งถือ อันนี้แห้งถือใจแห้งนี่
แม่น
ออมไว้ แซ่บแซ่บ กับข้าวเหนียว
แซ่บทุกแนว
แต่ว่าที่สำคัญคือกินกับหยังก็แซ่บดอกคันได้มากินน้ำหมู่เนาะ
มันมีหมู่
มันมีหมู่ กินตุ่มกินโฮมกัน มันสิแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ก่อน ฮะ
ข่อยบ่เห็นเจ้าจักเที่ยข่อยอยากเห็นเจ้านะ เราบ่ออกลูกเราออกแต่ห้องผู้อื่น
บ่เห็นเจ้าของบ่เห็นผู้ทายนี่บ่
บ่บ่เห็นจักเดียว ข่อยบ่เห็นเจ้าไทยไปข่อยบ่เห็นจักเที่ย
โอติเดี๋ยวสิส่งให้เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งแหน่เด้อ เดี๋ยวสิส่ง
เห็นหน้าผู้ใดจ้ะ บ่แม่นบ่แม่นบ่เห็น
บ่บ่เห็นคลิปนั่นบ่
บ่เห็นคลิปเพิ่น กัน
โอ้จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวสิแชร์ให้ เดี๋ยวแชร์ให้เบิ่งเด้อ เป็นจังไดสอทอกินไป
อุ้ยครับเอิ้นมื้อนี้เป็นเจ้าภาพสททีมสอง
มื้อนี้มา
ส่วนหนึ่งส่วนสองเจ้าภาพเลี้ยงผู้สูงอายุให้
บ่ โอ้มื้อนี้เป็นเป็นของสอทอบ่
แมนในภายในตำบลส่วนหนึ่งส่วนสองครับให้อิ่มหนำสำราญ
เลี้ยงอาหาร
เลี้ยงอาหาร
โอ้เพิ่นมาเลี้ยงอาหารนักเรียนผู้สูงอายุพี่น้อง
อีบออีบอครับแซ่บบอแซ่บบอ
อืม
เนี่ยครับ
อันนี้เป็นกับข้าวของสอทอ
ลูกเดี๋ยวนะมาเร็ว
อืมแซ่บแซ่บ
มานี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ครับ
เอาวางใดเอาเว้ากันน่ะเออมาเพิ่นอยากเห็นส่วนโตนี่
ว่า
หืมตามมันเด้อ
ว่า โอ้มาเดี๋ยวเห็นไหนล่ะมาอย่างเก่าน้ำตาลอยู่ครับว่า
โอ้
แซ่บบ่ครับอาหารมื้อนี้
ถูกใจเนาะ
ถูกใจบ่เดี๋ยวถูกใจอันสมาชิกทั้งสอง เขตเขตหนึ่งเขตสองสิมารับผิดชอบอีก
แต่ว่ามันยังบ่คักพอตำแจ่วมื้อนั้นเด้
ครับ
โอ้ตำแก้วมื้อนั้นแซ่บแม่นบ่ นี่สอทอฟังแน่เหรอผู้เฒ่าเพิ่นว่าตำแก้วจังแซ่บ
ตำแจ่วกับลวกผักมื้อนั้นมันแซ่บ
มื้อนี้บ่ให้แก้วมื้อนี้บ่ให้กินแก้วมื้อนี้บ่ให้กินแก้วมื้อนี้บ่ให้กินผัก
ตำแก้วกับลวกผัก อืม อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนอาหารเที่ยวนาเที่ยวนา
พ่อใหญ่นั่นยังว่าเลย
ว่า
เขากับแจ่วซะมาแซ่บ
จ้าเนาะแนวเฮามักเนาะเดี๋ยวเที่ยวหน้าเออเฮาก็เปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆมันจังบ่ซ้ำเนาะ
ลวกหนึ่งผักมันก็แซ่บ แซ่บ
อ่า อยากหยังก็สั่งเลยแม่ครัวโอ้ยคักขนาดเลยสั่งได้สั่งได้สั่งได้จ้ะ
โอ้ยบ่สั่งบ่สั่งอยากหยังก็
ผักหยังก็จ้ะ โอ้ ผักกาดหินเข้ากันดีเนาะ อามาผ้านี่กระบาล มาเบิ่งผ้าเข่าทางนี่กระบาล
แซ่บแซ่บแซ่บหลายค่ะ แกงเห็ดแซ่บ กินจนทำมาก
มื้อนี้หยุดกู้ชีพกู้ภัยไปซะก่อนเนาะ มาเรียนหนังสือซะก่อนเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย
บ่ได้หยุดเนี่ยค่ะบ่ได้
บ่ได้หยุดบ่ถ้ามีนั่นก็ไปคือเก่า อืม
หยุดซะก่อนค่ะ
ถ้ามีว่อมีหยังมานี่ก็ฟ้าวเลยเนาะ
แล่นเลยจัน
จั่นเลย อาชีพเพิ่นพี่น้อง อ่าแซ่บๆเด้อ อืม
เดี๋ยวคุณแม่นั่ง
ขาดหยังบ่จ้าจ้าเอาเลย
มาเด้อค่ะ ขาดอยู่ค่ะขาดน้ำ
ขาดน้ำ เอาบ่มีน้ำบ่นี่
จ้า
ต้องเอิ้นดาว อ๋อ น้ำกำลังมาจ้ะกำลังมา
เบิ่งแต่เฮียรถค่ะ
อ๋อ น้ำค้างมาทางนี้หน่อยนะคะ
ทำเวลากินข้าวนิดนึงเนาะแม่เนาะ
อืม เดี๋ยวน้ำมาด้วยจ้าเดี๋ยวน้ำมา
พบกันอีกครั้งหนึ่ง คือสิบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงคือวันอังคารหน้าเนาะแม่อาทิตย์หน้าพบกันและก็
มาอาจารย์แซ่บบ
ค่ะต่อไปจะเป็นวันพ่ฤหัส
กินค่ะ
เพราะฉะนั้นวันอังคารนี้ก็คาดว่าสิพาอีพ่ออีแม่นี่ละเฮ็ดน้ำยาล้างจาน
จ้าเอาเลยจ้าเอาเลยจ้า น้ำมาแล้วขอน้ำ
ค่ะ เอ่อขอเพิ่มอันนี้นิดนึงเพราะว่าถ้ามันมีบางหน้ามานั่งกับสิดีเนาะแม่เนาะเป็นการเพิ่มกลิ่นของน้ำยาล้างจานให้มันหอมขึ้นบ้านไทยมีบางเน่าหลายๆกับน้ำใส่ถุงใส่หยังมานั่งเด้ออีแม่ค่ะ แล้วก็ มักมักเน่ามะกรูดน้ำค่ะมะกรูดน้ำก็ดีมะกรูดให้หอมเนาะอ่าแล้วก็เรื่องขวดนี่บ้านสอทอก็หลายอยู่ขวดสิเอามาให้ดอกแม่เพราะว่าเฮาก็สิได้นำกลับไปบ้านเป็นของฝากต้อนจากเทศบาลเฮาเนาะแม่เนาะ
มือนี่คือแยกตัวมาร่วมทั้งพี่ มือนี่คือแยกจากกลุ่มมาแล้วทั้งพี่
เพราะฉะนั้นก็ ได้ทั้งความรู้ละอาทิตย์หน้าได้ทั้งน้ำยาล้างจานกลับไปใส่น้ำคือสิบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงแต่สมมติว่า
โอ้จ้านี่เก้าอี้เด้อนี่เก้าอี้เด้อ โอ้ จ้าจ้า
มีหยังเปลี่ยนแปลงนี่ลูกก็สิติดต่อไปทางผู้นำแต่ละหมู่บ้านนะคะเป็นการสื่อสารให้ได้รู้จักกันค่ะ
ยังยังแสบคือเก่าบ่
มื้อนี้เป็นจังไดเนาะอีแม่กับข้าวแซ่บบ่ จ้า
แสบ
อันนี้ถ้าแซ่บนี่ นอทุ่นนี่ได้จากไสแม่แปร จากบ้านแม่แปรเนาะค่ะ ในส่วนของเห็ดต่างๆนี่ก็ ต้องขอบคุณนะคะท่านสททั้งสิบสองท่านนะคะทั้งโซนที่หนึ่งและก็โซนที่สองเพิ่นสมทบทุนของมาซอยเฮาก็เลยกลายเป็นการประหยัดงบประมาณไปอีก
จ้าเอาเลยจ้า
สี่พัน บาทนะคะเพื่อเป็นการร่วมและก็สมทบทุนไว้มื้อที่เฮาสิเดินทางไปจังหวัดนครพนมเพราะฉะนั้นก็ฝากขอบคุณไปถึงท่านสททุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า เอาบ่กินขาดหยังน้อทางนี้
บ่ขาดหยังค่ะ
บ่ขาดค่ะ อาหารถือปากบ่ ถือปากอยู่เนาะ
ถืออยู่ค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
ฮะ อันนี้เพชรตายบ่เอาเรื่องเด้นี่ อันนี้เพชรเอาบ่
บ่ค่ะบ่
แบบเพชรเด้นี่
เพชรแล้ว
บ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเขาเจ้าเอา ตำบักหุ่งแบบเผ็ดๆมาให้ แบบ จานพิเศษพะนะ แต่ว่าหาหม่องนั่งกันบัดที่นี่
ถ้าบอลงมาเนี่ยไม่ได้กินเลย
หาหม่องนั่งกัน
เก้าอี้เก้าอี้ ข้าวแกงกับหนิงมาค่ะนี่ สองจาน
ครับ ขายเฮ็ดเวียกอยู่กาแฟก็บอกได้กินนะครับบอกลงมานี่
ก็พื้นตามบักหลายได้หนินึกว่ามาอยู่ค่ะ
ครับ
ตามผู้หญิงคนนี้
เอาเอากลับมาบ่จานของมึงน่ะ
มาพันธะไทย
เอามาเอา
อันนี้ ยังแกง
ขอบคุณหลายๆเด้อ แม่ครัวเพิ่นฝากตำบักหุ่ง แซ่บๆมาให้แบบจ้าแบบเผ็ดเลย เป็นไง
แซ่บกันเลยแล้วผมนวด
เออขอบคุณมาก ทางแม่ครัวทางนี้ มามากินข้าวน้ำกัน
แม่แม่คือบ่กินน้ำหมู
แซ่บ
สุดยอดเลยบ่แม่เป็นกันบาดกางเกง
กินข้าวแล้วก็
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
ลงมากก็ไปกิน
ข้าวเหนียว
นี่แม่ตามมาตามเนี่ยเอาเก้าอี้มานั่งแม่ลูก
แก้วโต๊ะแก้วแก้วน้ำมา เออมา
มามาว่านไปจน